สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนี้พี่ใบมาทอดไก่นะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะคะว่าไก่อะไรนะคะน่องไก่พี่น้องน่องไก่นะคะ เราจะมาทำข้าวมันไก่ทอดนะคะ นี่นะคะเพื่อน นี่น่องไก่นะเพื่อนที่เราหมักไว้นะ เออ เราหมักไว้นะ มีแต่น่องใหญ่ๆนั่นเพื่อนนี่เนาะ นี่ในกระทะก็มีนะเนาะ ทอดอยู่ในกระทะนะ พี่ใบทอดอยู่นอกบ้านนั่นเพื่อน นี่เนาะ กลับเนี่ย ทอดอยู่นอกบ้านนะคะ หือ นี่เลยน่องใหญ่ๆ นี่นะคะเพื่อน เห็นบ่ ข้าวเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนะ เหลือแต่ทอดไก่นะเดี๋ยวเราก็ มื้อเย็นของพี่ใบวันนี้นะคะ ข้าวมันไก่ทอดนะคะ เรามาค่ะเพื่อนนี่นะคะไก่เราสุกแล้วนะคะเพื่อนเนาะนี่นะ ไก่ ไก่เราที่จะมากินข้าวมันไก่ทอดนะคะนี่นะข้าวมัน ข้าวมันนี่เพื่อนทำเป็นข้าวมันแบบใส่กะทินะเพื่อนข้าวมันกะทินะคะ กินกับ ไก่ทอดนะคะไก่ทอด น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะแซ่บนะเพื่อนพริกมันเขียวนั่นเพื่อน แต่จริงใส่พริกเยอะนะพริกที่เราเด็ดใน ในวิดีโอนั่นเพื่อนเห็นปะ นี่พริกมันเขียวเพื่อนมันก็เลยมองเขียวไปหมดเลยเพื่อน ใส่ขิงนะคะใส่กระเทียมนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะใส่ผักชี นะคะเพื่อนนี่เนาะน้ำตาลนะคะ ใส่ผงนัวนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ อ่า อะไรนะ ที่ทำให้เปรี้ยวนั่นเพื่อนอืม อืมข้าวอร่อย ข้าวแซ่บมาก น้ำส้มใส่อ๋อ หัวขาดหัวขาด ดูซิกับข้าวเราแซ่บ อืม ข้าวมันไก่แซ่บน้ำยาเอ้ยน้ำยาเป็นว่า น้ำจิ้มรสเด็ดจริงๆอ่ะข้าวมันไก่ หอมขิงนะคะเพื่อน มันหอมขิงไหม อืม แซ่บ แซ่บโพดโพนะคะ มาเด้อผู้ใดบ่มีอะไรกินนะคะเพื่อนที่อีสาน Chicken wing chicken drumstick อืม อร่อย ความแซ่บที่ไม่เคยปราณีใครเพื่อน นี่น้องเพื่อน ถ้าเราอยากจะกินแบบนี้นะเพื่อนทำเองเลยเพื่อน กินอิ่มแน่นอน กินอิ่ม ไก่อร่อยหมักไก่เองไก่อร่อยน้ำจิ้มแซ่บ ข้าวเยอะ นี่ ข้าวมันหุงใส่กะทิทำอย่างไร อันนี้พี่ไปทำเองนั่นเพื่อนหุงใส่กะทินี่ อ่าเราเจียวกระเทียมนะคะ เจียวกระเทียมกับหนังไก่เจียวหนังไก่ก่อนนะคะให้มันเหลืองนิดนึงนะคะแล้วก็เอากระเทียมลงไป เจียวรวมกันนะคะแล้วก็ขิงชิ้นนะคะ ขิงเป็นชิ้นนั่นเพื่อนเราเอาไปเจียว เจียว เจียวในกระทะเลยเพื่อนแล้วก็เอาข้าวสารนะคะ ที่เราล้างไว้แล้วซาวไว้แล้วเราลงไปคลุกในหม้อเลยนั่นเพื่อน แล้วก็เอามาหุง หุงใส่น้ำกะทิแทนน้ำ น้ำซุปนะคะ ปกติข้าวมันไก่เขาจะใส่น้ำซุปหุงข้าวนะเพื่อนพี่ไปไม่ได้ใส่น้ำซุปเอาน้ำกะทิลงไปนะคะเพื่อนเราก็ใส่เกลือด้วยนะคะ อืม กินเปล่าๆยังอร่อยเลยข้าวมัน ข้าวมันต้องกินข้าวมันไก่ทอดนั่นเพื่อนไก่ทอดแล้วก็ มีส้มตำด้วยถึงจะเข้ากันข้าวมันไก่ทอดนะคะ นี่นะคะเพื่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเดี๋ยว จะไปก่อนละเด้อนะคะเพื่อนลมลมมันแรงมันตั้งกล้อง กล้องมันก็จะล้มนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ